เอากลับนำ
เออ จะมาเขียนยังไง นี่หน้าบ้าน
นี่แล้วพามาแล้วก็สิมาขนแล้วแต่ของเฮียนเพิ่น <laughs> เพชรจ๋า พี่เพชรมา พี่มาร์ทขอหน่อยเร็วลูก อ่ะ ขอหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ที่เขากระทะ เอาไหม ดึง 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 ไป ไปซ้าย ดึงว่าไป
ดึงขึ้น ดึงขึ้น เออ ดึงขึ้น
เอาไปนั่งก่อน
ขึ้น
<laughs> ไอตัวบ่มีแฮงลากน้อง
ถอย ถอย ขาออก เออ ขาออก ถอย ถอย ไป เออ หลายเนาะ
อ่ะ พี่พลอยมาแล้ว มาแล้ว พี่พลอย พี่พลอยบ่ทันได้ตื่นดี นั่นน่ะ โอ้ย ขอบคุณด้วยนะคะ กิน กินดิ เอาไว้ให้คุณยายกินโลดแม่
ฮะ
บอกว่าให้ลดเขาลดอาหารแน่
นี่แบบกินข้าวคาบเดียวกิน
กินข้าวกัน ว้าย กระตาเดียว มันอยู่ว่าไปแล้ว มันบ่เกิงหลองหนัก กิจุเบเบอะ กิจุตะละละ อันหาเขาสู้กันกินแล้ว สามคาบ เอ้ย มาแล้ว สวัสดีค่ะ อู้ยพี่น้อง โอ้โอ้
ปลารสบ้างไง คนสีแบงให้แม่
บ่แบ่งดอกไปหาแล้วกิน
จะว่ากินปลามาแล้ว
กินอยู่แต่ว่าเขา
ตากทอด
บ่ยากมันมีปลาอยู่
อ่ะพี่เพชรนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
แม่ว่าจะกินเจ้าด้วย
อะไรคะ
เอาไปใช้แป๊บเราไปไม่แล้วอยากหายแม่
โอ้
อีหยัง
จ๋า ป้าหนูสามารถจะเฮ็ดเป็น
มีอยู่แตลาดตัดออกแล้ว อันนี้บ้านเนี่ยตัดออกอีกเดี๋ยวอยู่ต้นเดี๋ยวอยู่ต้น
เอามาให้เดี๋ยวเราไปขั้นก่อน
สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า